กินอะไรคะ
ไอติม
ไอติมรสอะไรอะ
บราวนี่
บราวนี่แซ่บไหม คุณนะ แซ่บมาก กินบ่ปากบ่ติง จะหมดแล้ว ครึ่งหนึ่งแล้ว ดูสิ Was hast du?
Karamell.
Karamell? Schmeckt?
Karamell. Tschu tschu.
จูจู อเมริกาแคช นุชแคช แซ่บบ่ ตอบ แซ่บบ่
แซ่บบ่
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย แซ่บแปลว่า lecker lecker.
Video.